1 2 3
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tammyko นะคะ ตบมือ
<laughs> ตบมือ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา
ครับ
ทำคลิป
challenge นะครับ
challenge พูดภูไทยนะคะ ก็คือเราอยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่หมู่บ้านภูไทยแต่ว่า
ที่บ้านนะครับ เราพูดไทยแทบไม่เป็นเลยนะฮะเพราะไม่ได้
ไม่ได้พูดภูไทย ภูไทยคืออะไรภูไทยคืออะไรภูไทยคือภาษาท้องถิ่นของที่นี่นะคะ
พูดไทยคือภาษา
ที่นี่ก็คือบ้านอาเก <laughs> ไม่ต้องรู้จักหรอก ก็คือมาอธิบายกติกานะคะ คือวันนี้เราจะมาเล่นเกม ทายคำภูไทยนะคะ เพราะเราอยากวัดความรู้ว่าตั้งแต่เราอยู่มาตั้งแต่หลายๆปีตั้งแต่เกิดมานะคะ เราพูดได้กี่คำเพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยได้พูดจะได้ยินมากกว่านะคะ เพราะว่า พ่อไม่พูดด้วยค่ะ <laughs> พ่อไม่พูดภาษาภูไทยด้วยนะคะ ก็แม่ก็พูดไม่เป็นค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาอธิบายกติกานะคะ ก็คือจะมีฉลากทั้งหมด 12 คำนะคะ อันนี้จะเป็นแม่ทำคือเราสองคนจะไม่รู้ว่าคำในนี้คือคำอะไร เราให้เราสองคนหยิบขึ้นมา แล้วก็พูด ภาษาภูไทยให้ถูกนะคะ แล้วก็จะมีกรรมการก็คือพ่อของเราเอง ซึ่งไม่อยากเข้ากล้องช่างมันเถอะ บทลงโทษนะคะ ก็คือจะมีตาละครั้ง จะกินตาละครั้งก็คือกินสาลี่
หายใจเนี่ย
กับอะไรเอ่ยกับ
กินสาลี่กับกะปิค่ะ มันเข้ากันมากทุกคน
กะปิแท้เลยนะครับ
มันต้องเข้ากัน
กลิ่นสุดยอดมากนะครับว่านอนไม่หลับครับวันนี้ <laughs> ดมทั้งวันครับ
<laughs> ขาวมาก โอเคค่ะ เราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ คือเราจะหยิบคนละอันนะคะ อ่ะหยิบก่อน
เอาหยิบ
คนก่อน คน
เอาคน หยิบมา เปิดเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง เปิดคน
ม้วนยังไง
อ่ะเทนเปิดก่อน เทนเปิดก่อน
เอาเปิด ได้คำว่า
เอาให้กล้องดูด้วย
มากินข้าวกันนะฮะ
<laughs> พูดยังไงวะ
มากินข้าวนำกันนะฮะ
มันไม่เห็นไหม
เอากล้องไม่เห็นเฉย
แสงคือจ้ามากทุกคนเลย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่นะฮะ ชัดไหมชัด
อ่ะ ภาษาภูไทยพูดว่า
มากินข้าวน้ำกัน
ถูกไหมพ่อ
มากินข้าวน้ำเดียว
ถูกไหม
มากินข้าวน้ำเดียว
ไม่
เห็นปะ
เธอกินข้าวน้ำเดียว
<laughs> ถูกเย
โดนไม่โดน้กูไม่โดน
ก็คือมึงรอดไป โอเคค่ะ
เอาทีมึงว่าโดน
ไม่ มันต้องได้คำง่ายๆสิ โอ้ย easy มากค่ะทุกคน
อ๋ออะไรอ่ะ
นี่คำนี้เดี๋ยว
อย่าพูดคำหยาบสิ
ฉันหิวข้าว
ฉันหิวข้าว เดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บหนึ่ง
อะไรเนาะฉันหิวข้าว
<laughs> อะไรวะ คอยเยอะเขา
ถือว่า
ถูกไหมพ่อ
ถูกต้อง
เย้
<laughs> หลอดไปอ้าวคำต่อไปคำต่อไป
พ่อน่ากลัวมาก
เอานะฮะคำต่อไปเอา
เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งมา
คนก่อน อะไรมีโอก็อย่าเข้า
มันจำเป็นต้องคนด้วยเหรอวะเนี่ยนึกว่าสัก
อันไหนที่พูดแล้วก็ออกก่อนนะ
เอาออกแล้ว
เอาออก
แมวก็เยอะเข้า
เข้ากล้อง
แมวก็เยอะเข้า
ไม่ใช่ อะไร
เขาว่าอะไรอ่านไม่ออก
ดูตัวเองในกล้องดูตัวเอง สวัสดีค่ะ
อย่างอะเขียนอย่าง
อะไร
แจ่วเขียด
ฮะ
แจ่วเขียดป่น
อะไร
เจล
เจล
เขียด
เขียนเอาให้กล้องดู
ป่นเขียด
อ๋อปนเอาให้กล้องดู
นี่นะฮะคำอะไรก็ไม่รู้นะฮะเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนะฮะ
เจลเขียด
แจวเขียด
แจ่วเขียด
เจลอ๋อเจลเจลเจลปะ
มากินแจวเขียดอย่างแจวเขียดอะไร
เจลเขียดถูกไหมพ่อ เอาพูดใหม่
แจวเขียด มันก็แจวเขียดไม่ใช่เหรอภาษาพูไทย
เจลเขียด
ถูกต้อง
เจลเขียด
เขต
เขียดแจ่วเขียด
ฮะ อ๋อเจล
อ๋อโอเคโอ้กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
มันต้องพูดว่าแจวเคียดเคียดก็คือเขียดนะคะ
เขต
เขียด
สรุปนะฮะคนแรกนะที่ต้องกินนะแม่ไม่รู้พูดทำไมนะฮะเลยได้กินเลยนะฮะ
รับประทาน พ่อไม่รู้เรื่องอะไรแล้วสรุปก็คือแม่เป็นกรรมการ เอาคำเดียวก็พอ
แย่กะปิล้วนๆเลยนะครับ
เร็วๆมีโออยากกินด้วยกินไหมมีโอ
เอานี่นะฮะ ต้องใส่เยอะไหมไม่
แล้วแต่
เอาแค่นี้พอ
อย่าพูดกูมึง
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ ขอความรู้สึกเอามีโออยากกินด้วยมีโออยากกินด้วย
รู้สึก โรคไต โรคไตถามหานะครับ <laughs> รู้สึกอย่างนี้นะครับ
ต่อไปนะคะ แทนดันแทนดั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 นโอ้ยอันนี้ก็ง่ายอีกแล้ว
ใส่เอฟเฟกต์เอาเองนะฮะ
<laughs> อันนี้ก็ง่ายอีกแล้ว
เอาครับเลย
เอ้าทำไมมองไม่เห็นจะไปไหนนะคะ
ศูนย์
โอ้
สิไปซิเลอร์
ถูกไหม
สิไปกะเลอสิไปกะเลอสิไปกะเลอจะไปไหนสิไปกะเลอ
ถูกไหม ถูกไหม สิไปกันเลย
ถูกต้อง
โอเคถูกต้อง
ถือต้อง
เอานะครับคำต่อไป
อุ้ยรู้สึกว่าวันนี้จะไม่ได้กิน
ต้อง
แต่ผมได้กินไปแล้วนะคำหนึ่งยังติดอยู่ตรงฟันอยู่เลยเนี่ย
เอาไป
เปิดพัดลม
เนี่ยทำได้แล้วเนี่ยคนทำไม
อันนี้ของฉัน
อ๋อ
ได้คำว่า
ได้คำว่า ปวดหัวเข่านะครับก็ง่ายแล้วนะครับปวดหัวเข่า
<laughs> ง่ายเหรอวะปวดหัวเข่าไม่ง่ายดิ
ปวดหัวเขา
ใช่เหรอ พ่อปวดหัวเข่า
ปวดหัวเขาถือว่า
ไม่ใช่มัน
เจ็บหัว
ถูกไหม
แปลกๆเจ็บหัว
เข่า
โอ้
เข่า
ตายกูอีกแล้ว
เอาเหรอ เจ็บหูเข่าไม่ใช่หัวนะหู
เจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวโค้ย
มันเป็นหัวโค้ยมันเป็น
อย่างแม่หัว
หัวโค้ยมันกระแตบ
หัวโค้ยหัวโค้ยมาจากไหน
เจ็บหัวโค้ย
แล้วก็
กระแตบกันหัวโค้ยน่ะอันผู้ไทยบ้านเฮาเนี่ยเจ็บหัวเฮา
หัวเห่า
อันนี้คือความรู้นะ
เอา
เจ็บ
ครับ
เทนกินอีก
หัวเฮา เจ็บหัวเฮาเฮาเฮาเจ็บหัวเฮา
เฉลยก็คือเจ็บหัวเข่าก็คือ
เจ็บหัวเฮา
เจ็บหัว
เจ็บหัวเห่า
เออเจ็บหัวเฮา
เจ็บหูเห่า
นะฮะกะปิคำที่สองนะฮะยังติดอยู่ฟันกูอยู่เลย
บอกแล้วค่ะว่าเราไม่รู้จักภาษาภูไทยเลยนะคะ
เอานะครับ
ว่าก็มีเป็นมีถือ
เจ็บหัวโค้ย
สำเนียงก็มีแม่น
กินข้าวน้ำเดียวเจ็บหัวโค้ย
อร่อยไหมนี่เทนกินคนเดียวเลยไม่แบ่งใครเลยอร่อยไหมนี่ คำต่อไปค่ะคำต่อไป
รู้สึกฝืนตัวเองมากเลย
อันนี้คือเราหยิบมาแล้วนะคะอะไรวะอ่านไม่ออก
เอาครกมาให้หน่อย
เอาโคกมาให้หน่อยโอ๊ย
นั่นตายบุ้จักบัดนี้
เดี๋ยว คือแม่มันมีคำจะเขียนแล้ว
นั่นน่ะสิ
คำนี้นะคะโอ๊ยมันมองไม่เห็นอะ
ซก
เอาโคกมาให้หน่อย
รูปหลังอะไรนะ
พูดยังไงวะ
ขั้นหลัง
เอาโคกมาเฮือแน่
ซก
เอาโคกมาเฮือแน่
ซก
เอาโซก
แหม
เอาโซกมาเฮือแน่
เงียบเงียบ
ถูกไหมพ่อ
ถูกไหม
เอาโคกมาให้แน่ เอาโซกมาเฮือแน่
เอาซกมาเฮ้อแน่เออถือ
ถูกอีกแล้ว
ไม่อ่านนะบอกทำไมไม่รู้
อ่ะทีนี้จับยังจับแล้ว
อะไรวะเนี่ย
คำตอบคือแบบเฟกซ์มาก
กินอะไรวะ กินอะไรวะ กินเอ้ยอะไรนะคำถามมันอะไรนะเมื่อกี้
กินข้าวกับแกงฟักทอง
กิน ยังวะกินนี้ยังวะ ก็แกงมะอื้อ
เอาเร็วๆ 10 9 8
อ่า อ๋อแถมเงียบๆนี้คิดอยู่
7
ข้าวกับแกงมะอุ
แม่ไม่ต้องบอก
กินข้าวกับแกงมะอื้อ
มะอุ
มะอุกินข้าวกับแกงมะอุ
ถูกไหมพ่อ
มะอุ
แกงมะอูบ
มาอูม
มะอูบ
มะอู อ้าวแสดงว่าถูกไหมเนี่ยไม่ถูก
เอาแล้วโมพูดว่าไงล่ะ
ก็กินข้าวกับแกงมะ
กินข้าวกับแกงมะอูบ
เออ
ไม่ถูก
เออโอเค
เอาอันนี้ของฉัน
คือกูต้องกิน <laughs> กินอีก
กิน กิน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 
แม่สามคำเลยเนี่ยแม่
<laughs> สงสัยมันจะอร่อยวะมันไม่แบ่งใครเลย เร็วๆเทน
มะอู
เอาคำเล็กๆนะคำเล็ก
ภาษาผู้ไทยมันสิเป็นสระอูบ
สระอูบนะคะ ภาษาไทยต่อไปนะคะ ต่อไปต่อไป โอ้ยทำอะไร easy มาก
ๆเออทำไมเขาไม่ easy กับเขา
ทำอะไร เฮ็ดผีเหลืออยู่ ใช่ไหมพ่อเฮ็ดผีเหลืออยู่
เอ็ดพอเลยอยู่
เฮ็ดผีเหลือ
กิน
เมื่อกี้ก็บอกว่าเฮ็ดผีเหลือ
กินไป
โอเคค่ะ แล้วก็โดนลงโทษ
ก็ง่ายมากนะครับไม่มีอะไร
ไม่ว่ากูว่ามึงนะ
กะปิคือแรงมากค่ะทุกคน นี่นะคะ
ว่ากูว่ามึงก็บ่
อุ้ยทำไมคำใหญ่จัง
ท้องห้อง
อร่อยไหมเป็นไงความรู้สึก
ย้ำท้องเขากุกกัก
มันกินลงไปได้ไงวะ
รู้สึกดีมาก
แต่มันก็อร่อยอยู่หยิบยัง
<laughs> อร่อยอยู่อ่ะอร่อยอยู่หยิบแล้วหยิบแล้ว ไม่ได้คำ easy easy กับเขาเลยใส่เสื้อสีหนึ่ง ใส่เสื้อสีอะไร
ให้กล้องดูก่อน ให้กล้องดู
นี่นะฮะ ดูก็ไม่เห็นหรอกมัน สะท้อนแสง
เสื้อเสื้อ
เสื้อใส่เสื้อสีอะไร
แม่ อย่าบอก
ถือว่าพ่อ
เสือเสือสีเผอ
เสื้อเสื้อสีมือ
ต้องโดนอีกเลยเนี่ย
เสือเสือสีเผลอ
ใส่เสื้อสีเพลอ
เสื้อเสื้อสีเพลือ
เอาข้ามยากชิบหายเลยเอาข้ามพื้นบ้านไม่เป็นเลยยังไง
แกต้องด่าแม่นะคะเพราะจะวันนี้นะคะ
ก็นี่แล้วครับพื้นบ้าน
มันเป็นพื้นบ้านสำหรับพวก
มึงเสือเสือสีเผลอนั่นน่ะ
สีเขียว
สีเขียวบอก
สีเหลืองยังนะเหลือง
แล้วเหอะ
เหลืองก็ <laughs> แดงใจวะ
ใส่เสื้อสีเหลือง
ต่อไปค่ะต่อไปต่อไปโอ้ยอันก็ง่ายอีกแล้วอุ้ยทำไมได้คำง่ายวะ
ทำไมเราไม่ได้คำง่ายๆเลย
อยู่ที่ไหน
น่ะ
อยู่กะเลอ
มันเป็นคำเบสิกที่หายเลย
อยู่กะเลอถูกไหมพ่อ
ไม่อะ
อืม
อยู่กะเลอ
มึงอยู่กันเลย
เออถึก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 
อะไร
ต่อไปต่อไป คำสุดท้ายและท้ายสุด
อะไรเนี่ย กินข้าวกับอะไร
เจ้าเผลอ
กินข้าวกับเผลอ
อันนี้ค่ะว่ากินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับเผลอ ถือว่าพ่อ
ถูกไหมพ่อ
กินข้าวกับเผลอ
กินข้าวก็เผลอแล้วเผลอได้ไหม
เจ้าก็เผลอ
กินข้าวกับเผลอเออกินข้าวกับเผลอกินข้าวกับเผลอ
เออได้โอเคไม่โดน
ได้อยู่ได้อยู่อนุโลม
เออพ่อเข้าใจ
ไม่โดน เอาละคำสุดท้ายแล้ว
อ่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะอุ้ยอันนี้ง่ายมากอุ้ยทำไมมันง่ายทุกคำ คำนี้ค่ะ
อะไร คำว่า
จะไปทำงาน สิไปเอ็ดงาน
สิไปบ่แมน
สิเอ้ย
เอาออกมา
อะไรวะ อะไรวะสิไปเอ็ดงานถูกแล้วพ่อใช่ไหม
พ่อ
สิไปเอ็ดเว
ว่าแล้วว่าถือกว่า
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรค่ะเรากินได้เรากินได้
สิไปเอ็ดเวกสิไปเอ็ดเวก เอานะครับก็หมดไปแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งกินก่อน
เอากินแล้วเหรอ
เอามีโอมาเล่นหน่อย
เอาปิดคลิปก่อน
รู้สึกว่ามันจะอร่อยไว้กินกับกะปิเป็นมิติใหม่อยากให้ทุกคนได้ลอง
ไปลองนะครับระวังโรคไตด้วย
อร่อยนะ
เอาทำปิดคลิป
คิดซะว่ามันเหมือนมะม่วงอ่ะ
ปิดคลิปปิดคลิป
อ่ะกินก่อน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือเทนนิสโดนลงโทษเยอะที่สุดก็สรุปก็คือ เทนนิสเป็นคนภูไทยที่ไม่รู้เรื่องของ <laughs> ภาษาภูไทยเลย
เอารู้บางคำรู้บางคำ
รู้บางคำรู้บางคำ โอเคค่ะถ้าใครสนใจก็ อยากให้สอนพูดก็สอนได้นะคะ <laughs> อาจจะมั่วๆหน่อยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กด
ฝาก
Subscribe
กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ไปเลยครับ
แม่บ๊ายบายหน่อย พ่อ